ดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Laser Gun Cameraman นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิว Godly นะครับ ส่วน Laser Gun Cameraman ใช่ไหมครับ จะได้จากตู้นะครับ จะได้จากตู้เป็นระดับ ระดับอะไรวะ เป็นระดับ Legend นะครับ การ Laser Gun Cameraman เป็นระดับ Legend นะครับ วันนี้ผมจะพาไปรีวิวนะครับว่า Laser Gun Cameraman เก่งขนาดไหน Let's go ส่วนด่านที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ เป็นด่าน Desert นะครับ ตัดไปตอนผมเริ่มเกมเลยก็ได้ Let's go ด่านที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ ด่านละด่านสองด่านสองร้อยเหมือนเดิมนะครับ เพราะถ้าเอาถ้าเอาไปด่าน hard จริงมันนาน ผมเลยเลือกเป็น เอ็ม ไม่ใช่ Exclusive เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าด่านแล้วไม่ช่างไม่เถอะ ตัดไปแล้วกันนะครับ มาแล้วครับผมจะมาบอกนะครับว่า Laser Gun นั้นไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับ เพราะราคาวางเขานั่นก็คือสองร้อยห้าสิบ damage เขาจากร้อยไปพันห้าครับ ระยะจากยี่สิบไปสามสิบระยะไกลไม่ใช่เล่นนะครับ ส่วน cooldown นะครับ cooldown ตั้งแต่ต้นนี้เร็วไม่ใช่เล่นนะครับ ศูนย์จุดห้า ไป ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส สองร้อย ไป เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วน Laser Gun Cameraman แนะนำครับ ถ้าเป็นด่าน Desert ให้วางตรงนี้ ส่วนตัวต้นเกมแล้วก็ลบออกเลยก็ได้ เพราะ Laser Gun Man ก็แรงอยู่แล้ว โอ้ผมเผลออัพเร็วเกิน นี่ครับร่างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้แต่อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ อัปเกรดที่สองใช้สามร้อยอัปเกรดขั้นที่สามใช้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเขาก็จะมีเกาะเข้ามานะครับมีเกาะเข้ามาเสร็จแล้ว อัปเกรดเป็นเลเวลสี่นะครับ เลเวลสี่ใช้พันสองนะครับดูครับ การยิงเขาแรงไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ดูสิครับเกือบหายเกลี้ยงเลย อัปเกรดขึ้นเวลห้าใช้ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย ก็จะเป็นเลเวล max ของเขานะครับทำให้เขานั้นมีกล่องด้านหลังนะครับ แล้วเขาก็จะมีตรงเลนนะครับ เลนคล้ายๆที่เลนนะครับ บอกเลยครับ ใครอยู่แถวนี้หายเกลี้ยง ดูครับ ขนาด Siren Skibidi Toilet ยังมาไม่ได้อะขนาดเลือดเยอะสุดในโหมดนี้นะเนี่ย ผมว่าถ้าวางเยอะก็อาจมีโอกาสรอดสูงนะครับ ผมจะมารีวิวแฟนแมนด้วยแล้วกันนะครับ แฟนแมนเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว สองร้อย นะครับคล้ายๆซานต้าเขาก็จะวางไว้ประมาณต้นเกมนะครับ แต่ถ้าคุณมีตัวตังคุณก็นั่นแหละ แฟนแมนเป็น เอ โอ อี นะครับ มี skill ดัน skill ดันศัตรู ศูนย์จุดห้า ไปถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ skill ผลักศัตรู damage จากร้อยไป สามพัน นะครับ ระยะ สิบห้า ไป สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ไป ศูนย์จุดห้า ดี พี เอส สองร้อย ไป หกพัน ก็เยอะไม่ใช่เล่นนะครับสำหรับผม แต่ผมว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วโทรศัพท์มันเลยไม่ไหว มันดอกมาเยอะเกินไป มันเคลียร์ยาก นี่ครับ แฟนแมนเมื่อกี้นี้ใครดูทันก็ดูไปนะครับ อัพเท่าไหร่ ผมขี้คร้านขายวางใหม่มันไม่มันไม่ทัน อ่ะ แฟนแมนนะครับ อัพขึ้นเวลเจ็ด อัพขึ้นเวลสองใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ อัพขึ้นเวลสามใช้พันใช้พันสองห้าสิบ อัพขึ้นเวลสี่เป็นเวล max ของเขานะครับ ใช้สี่พัน damage ก็พอใช้ได้นะครับ การผลักศัตรูด้วยผมว่ามีแฟนแมนช่วยดันบอสก็น่าใช้ได้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าบอสกับโทรศัพท์ผมใครจะไปก่อน ประมาณ wave wave สามสิบผมจะให้ก๊อตผมจะเอาพอมันแถว wave สามสิบผมจะเอา Godly ออกนะครับ ให้เลให้ Laser Gun Cameraman ระดับ Legendary จัดการบอสนะครับ Godly นี่เคลียร์แล้วครับ เพราะเหมือนว่าจะเคลียร์ไม่ไหว เพราะตัวละครมันเลือดเยอะนะครับ มึงผลัก Godly อีกแล้ว ผมจะเอาตัวเดียวนะครับ Laser Gun Cameraman มาดูกันว่าเขาจะรอดหรือร่วง ถ้าไม่ไหวผมก็จะไปวาง Godly ท้ายๆ มันค่อยชนะบอสได้อะ wave สามสิบปุ๊บผมลบปั๊บ Godly แฟนแมนก็น่าไม่ได้ใช้ ผมจะมีกิจกรรมแจกตัวนะครับ แจกตัวระดับ Legendary นะครับ เป็นตัวละครมาจากอีเวนต์อ่าพศสองพันสิบเก้า ของ Roblox นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าทำยังไงถึงจะได้ โอเคเว็บสามสิบแล้วผมจะเคลียร์ตัวใหญ่ๆไปก่อน ส่วนเลือดบอสออกมาผมค่อยลบ เอาเคลียร์ตัวเลือดเยอะๆไปก่อน เดี๋ยวมันไม่ไหวนะครับ โอเคบอสมาแล้วผมลบเรียบร้อย มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือร่วง เปิดมานะครับเคลียร์ เคลียร์ Mutant Toilet นะครับ ไปได้ตัวหนึ่งตัวที่สองนะครับ แล้วก็ Gatling ต่อไปก็จัดการบอส Toilet ศูนย์จุดสอง นะครับ มาดูกันว่าเขาจะรอดหรือร่วง ผมว่าผมว่าร่วง โอเคนะครับ บอสหลุดจนได้ กดรีเหมือนเดิม ถึงจะรอด ไม่รอดก็วาง เรียบร้อยครับ ตัวเดียวไม่ไหว ตัวเดียวไม่ไหวเลยครับ หลุดมาเลย เอาจะทำอย่างนี้ได้ไง ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับ ต้องสองตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมนะครับ ตานี้จบไปในสิบเอ็ดวินะสิบเอ็ดนาทีนะครับ นี่นะครับกิจกรรม กิจกรรมคือตัวนี้นะครับ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้คนนั้นกดไลค์คลิปนี้คนแรกนะครับ ที่สิทธิ์จะได้ แล้วพิมพ์ชื่อในคอมเมนต์ คนแรกที่พิมพ์ชื่อจะได้ครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ผมแจกเกือบทุกวันนะครับ ถ้าผมมีตัวมาแจกให้ทุกคน ก็จะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ใครที่อยากได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ให้ทันนะครับ แล้วคลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อ้าว ผมลืมบอกผมจะจัดกิจกรรมสองวันนะครับ ใครคอมเมนต์ทันก็ได้นะครับ Legendary สองตัว วันที่สองผมจะแจกตัวอะไรมารอดูนะครับ